คนที่คุณอยากเจออีกครั้ง คนที่คุณคิดว่าจะไม่เกิดขึ้นอีก ครั้งนี้เราจะมาพูดถึงหนังสือ People You Like to See Again People You Like Think You Never See Again โดย อากิฮิโร่ นักเขียนชื่อดังที่เขียนหนังสือมากกว่า 1,000 เล่ม ในหนังสือหลากหลายประเภท ตั้งแต่หนังสือธุรกิจไปจนถึงนวนิยาย หนังสือเล่มนี้สอนผู้ที่เคยพบคนที่ครั้งหนึ่งเคยไม่อยากจะเจอพวกเขาอีก หรือผู้ที่ต้องการกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นขึ้น ทำอย่างไรจึงจะได้รับโอกาสครั้งที่สอง คุณเคยอาจพบใครสักคนครั้งหนึ่ง ทั้งที่ทำงานหรือในชีวิตส่วนตัว แต่ไม่สามารถรับโอกาสครั้งที่สองได้ สิ่งนี้เกิดขึ้นบ่อยครั้งในที่ทำงาน และแม้แต่ในชีวิตส่วนตัวของคุณ คุณอาจเคยมีประสบการณ์ที่ไม่มีโอกาสครั้งที่สอง แม้ว่าคุณจะชวนใครสักคนออกเดทอย่างกระตือรือร้นก็ตาม หนังสือเล่มนี้ให้คำอธิบายที่เข้าใจง่ายโดยใช้ตัวอย่างที่เป็นรูปธรรม เกี่ยวกับวิธีทำให้คนที่คุณพบกลับมาพบคุณอีกครั้ง เมื่อดูวิดีโอนี้คุณจะสามารถเข้าใจวิธีปฏิบัติและคิดเพื่อสร้างความประทับใจให้กับคนที่คุณได้พบและได้โอกาสครั้งที่สอง ประการแรก สิ่งสำคัญคือต้องทะนุถนอมการเผชิญหน้าแต่ละครั้ง การเผชิญหน้าโดยพื้นฐานแล้วเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียว หรือเป็นโอกาสที่จะกระชับความสัมพันธ์ให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นไปอีกหลังจากนั้น ดังนั้นจึงเป็นเรื่องสำคัญที่จะต้องทะนุถนอมการเผชิญหน้าแต่ละครั้ง และแสดงความตั้งใจที่จะสร้างความสัมพันธ์กับอีกฝ่าย หากคุณต้องการได้รับโอกาสครั้งที่สอง อย่าประมาทการเผชิญหน้าครั้งแรกของคุณ นอกจากนี้ การที่อีกฝ่ายจะได้พบกันอีก จำเป็นต้องเพิ่มมูลค่าให้กับการเผชิญหน้าครั้งหนึ่งด้วย ดังนั้นหากมีโอกาสได้ร่วมงานกัน สิ่งสำคัญคือต้องสร้างความสัมพันธ์เชิงรุกณจุดนั้น ตัวอย่างเช่น คุณต้องใช้แนวทางเชิงรุก เช่น มาร่วมงานกัน หรือหากมีสิ่งใดที่ฉันสามารถช่วยได้ โปรดแจ้งให้เราทราบ นอกจากนี้ หากคุณรู้ว่าคุณจะเจอใครสักคนเพียงครั้งเดียว สิ่งสำคัญคือต้องแน่ใจว่าได้เชิญพวกเขาในเวลาที่เหมาะสม อาจจะมีโอกาสเพียงครั้งเดียวเท่านั้นที่จะได้รับมันอีกครั้ง ดังนั้นจงกระตือรือร้นและอย่าพลาดโอกาสที่จะกระชับความสัมพันธ์ของคุณให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น หากคุณคิดว่าคุณจะมีโอกาสครั้งที่สอง คุณมักจะประพฤติตนตามอำเภอใจ อย่างไรก็ตาม เราแทบไม่ได้รับการติดต่อใดๆจากอีกฝ่าย เข้าใกล้มันอย่างสุดกำลังตั้งแต่การเผชิญหน้าครั้งแรก นอกจากนี้ สิ่งสำคัญคือต้องระบุคำตอบให้เฉพาะเจาะจง ตัวอย่างเช่น หากมีคนถามคุณว่า คุณมาจากไหน คนหนึ่งตอบว่า คันโต และอีกคนหนึ่งตอบว่า อาซากุสะ คำตอบไหนจะทำให้คุณประทับใจมากกว่ากัน นอกจากนี้ หากคุณต้องได้รับโอกาสครั้งที่สอง สิ่งสำคัญคือต้องตอบคำถามที่เจาะจงและละเอียด พยายามตอบในลักษณะที่จะดึงดูดความสนใจของอีกฝ่าย ผ่านการบรรยายครั้งนี้ ฉันได้เรียนรู้วิธีการทำให้คนที่ฉันพบอีกครั้งกลับมาพบฉันอีกครั้ง ฉันเข้าใจว่าสิ่งสำคัญคือต้องให้ความสำคัญกับการเผชิญหน้าครั้งแรก ดำเนินการเชิงรุก และตอบคำถามอย่างเป็นรูปธรรม ด้วยการฝึกฝนแนวทางเหล่านี้ คุณจะเพิ่มโอกาสในการได้รับโอกาสครั้งที่สอง คุณเองก็ใช้วิธีนี้เพื่อเป็นคนที่มีเสน่ห์จะได้รับโอกาสอีกครั้งเช่นกัน เมื่อมีคนพูดว่า มันเป็นเรื่องจริง บทสนทนาจะไม่น่าตื่นเต้นอีกต่อไป ฉันรู้สึกอย่างนั้นแน่นอน แต่คำตอบที่คลุมเครือสำหรับคำถามเกี่ยวกับการคุยโวเรื่องการดื่มเป็นสัญญาณของการปิดกั้นทางจิตวิทยาที่คุณไม่ต้องการให้ข้อมูลส่วนบุคคลแก่บุคคลอื่น กล่าวอีกนัยหนึ่ง ฉันเป็นคนใจกว้าง ฉันรู้สึกเหมือนถูกบอกไม่ให้ฟังอะไรมากไปกว่านี้ แม้ว่าคนที่เดินทางกลับบ้านจะไม่รู้สึกแบบนั้น แต่ลึกๆแล้วพวกเขาจะรู้สึกแบบนั้น และอีกฝ่ายก็สามารถบอกได้ คนที่ตอบว่าฉันดูหนังเมื่อถูกถามในการสัมภาษณ์งานว่างานอดิเรกของคุณคืออะไร เป็นคนไม่เปิดกว้าง ดังนั้นการสนทนาจึงไม่น่าตื่นเต้นไปกว่านี้อีกแล้ว ในทางกลับกัน คนที่ตอบโต้โดยเฉพาะเจาะจงว่า ฉันชอบภาพยนตร์ของจิบลิ หรือฉันชอบภาพยนตร์แอคชั่นฮอลลีวูด มักจะเป็นคนใจกว้างมากกว่า และจากตรงนั้นคุณก็สามารถเริ่มพูดถึงภาพยนตร์เรื่องที่พวกเขาชอบที่สุด ซึ่งอาจเป็นประโยชน์ มีประโยชน์มากในการสัมภาษณ์เจ้าหน้าที่รัฐที่คุ้นเคยกับเขาได้ง่าย การตอบอย่างเจาะจงจะทำให้อีกฝ่ายเข้าใจคุณได้ดีขึ้น อย่ารอช้าที่จะพูดคุยด้วย คุณลักษณะอย่างหนึ่งของคนที่บอกว่าไม่มีโอกาสได้พูดคุยหรือพบเจอกันที่ดีเลย ก็คือพวกเขาจะรอการพูดคุยอยู่เสมอ ในงานปาร์ตี้ดื่ม การนัดบอด งานสังสรรค์ของบริษัท ฉันแค่นั่งบนที่นั่งและรอให้ใครสักคนคุยกับฉัน และเนื่องจากไม่มีใครคุยกับฉัน ฉันจึงเริ่มเล่นโทรศัพท์มือถือ ยิ่งมีคนชั้นยอดมากเท่าไหร่ พวกเขาก็ยิ่งมีโอกาสพูดคุยกับตัวเองมากขึ้นเท่านั้น ฉันขอแนะนำเรื่องราวหนึ่งเกี่ยวกับโคโนสุเกะ มัตสึชิตะ เขาคือผู้ที่ก่อตั้งบริษัท พานาโซนิค คอร์ปอเรชั่น ขณะที่มัตสึชิตะกำลังรออยู่ที่ชานชาลาเพื่อขึ้นรถไฟชินคันเซ็นจากสถานีเกียวโตไปยังโตเกียว เขาได้พบกับคนที่รู้จักซึ่งเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยของเขา ซึ่งอายุน้อยกว่าเขาประมาณ 20 ปี หลังจากยืนคุยกันเรื่องต่างๆ เช่น ฉันจะไปโตเกียว และฉันจะไปนาโกย่า เราสองคนก็ขึ้นรถแยกกันบนชินคันเซ็นคันเดียว เมื่อศาสตราจารย์ลงจากรถที่สถานีนาโกย่าซึ่งเป็นจุดหมายปลายทาง เขาก็มาถึงชานชาลา นอกจากนี้ ศาสตราจารย์ที่มาถึงชานชาลาที่คุณมัตสึชิตะยืนอยู่จากรถไฟอีกขบวนหนึ่ง บอกว่าเขาลงจากชินคันเซ็นเพียงเพื่อทักทายคุณมัตสึชิตะ นั่นหมายความว่า คุณลงจากชินคันเซ็นเพียงเพื่อบอกลาใช่ไหม ใช่แล้ว ศาสตราจารย์รู้สึกเขินอายที่ไม่ได้ไปทักทายก่อนลงจากรถไฟ และเขาชื่นชมความอ่อนน้อมถ่อมตนและความจริงใจของโคโนสุเกะ มัตสึชิตะ แม้ว่าเขาจะเป็นคนดี แต่ก็เพราะเขาเป็นคนที่ผู้คนมากมายอยากเจอเขาอีกครั้ง และเขาก็ได้รับพรมีเครือข่ายความสัมพันธ์ที่เขาสามารถประสบความสำเร็จได้ มันไม่ดีถ้าคุณเอาแต่จ้องสมาร์ทโฟนเพราะคุณรู้สึกว่าไม่มีใครคุยกับคุณ ขอแนะนำผลิตภัณฑ์ของคู่แข่งของเรา เช่นเดียวกับการทำธุรกิจกับลูกค้า ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้พวกเขาต้องการพบคุณอีกครั้ง หากคุณจะซื้อรถยนต์ คุณสามารถเลือกระหว่างรถไฟกับรถของบริษัทคู่แข่งบีได้ จากนั้นบริษัทเอบอกฉันว่ารถของบริษัทบีไม่ดีเลย และรถของบริษัทเราได้รับการแนะนำให้ขับขี่ รถของบริษัทเราปรับปรุงประสิทธิภาพด้านความปลอดภัยและประหยัดน้ำมัน มีอุปกรณ์ครบครันและสะดวกสบาย อย่างไรก็ตาม บริษัทบีไม่ได้บอกอะไรฉันเลย คุณจะเลือกรถคันไหน มั่นใจว่าหลายๆ คนอยากเลือกรถของบริษัทเอ ด้วยเหตุนี้การอธิบายและดึงดูดผลิตภัณฑ์และบริการของคุณโดยเฉพาะจึงเป็นเรื่องสำคัญมาก หากคุณพูดจาหมิ่นคู่แข่ง ดูเหมือนว่าคุณแค่พยายามวางคู่แข่งและผลักดันผลิตภัณฑ์ของคุณเองไปให้พวกเขา และพวกเขาจะไม่ได้รับความน่าเชื่อถือ ที่จริงแล้ว สำหรับลูกค้าจำนวนมาก สิ่งที่พวกเขาซื้อและผู้ที่พวกเขาซื้อเป็นสิ่งสำคัญ ตัวอย่างเช่น ไม่ว่าคุณจะทานอาหารที่ร้านอาหารหรือไปดิสนีย์แลนด์ การไปกับคนที่คุณไม่ชอบจะทำลายความสนุกทั้งหมด ใช่ ท้ายที่สุดแล้ว มันอยู่ที่ว่าคุณอยู่กับใคร หากพนักงานร้านค้ามีความเป็นมิตร และแนะนำผลิตภัณฑ์จากร้านค้าคู่แข่งอย่างละเอียด คุณสามารถไว้วางใจได้ไม่เพียงแต่ความรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เท่านั้น แต่ยังรวมถึงบุคลิกภาพของพวกเขาด้วย ฉันเห็นว่าการแนะนำผลิตภัณฑ์ของคู่แข่งอย่างเหมาะสม แทนที่จะพูดดูถูกพวกเขา จะช่วยเพิ่มโอกาสในการขายผลิตภัณฑ์ของคุณด้วย ต่อไปคือ ความคิดที่จะทำให้เลือกลำบาก นอกจากนี้ คนที่คุณอยากเจออีกครั้งก็คือคนที่เอาใจใส่ ความใส่ใจมักหมายถึงความเมตตา กล่าวอีกนัยหนึ่ง ลองจินตนาการว่าอีกฝ่ายต้องการอะไร ตัวอย่างเช่น หากถูกถามว่าเดินทางจากโอซาก้าไปโตเกียวอย่างไร คนจะมีหลายทางเลือก หากคุณนั่งชินคันเซ็นจากชินโอซาก้า การเดินทางระยะสั้นและการนั่งรถบัสกลางคืนจะถูกกว่า คุณสามารถตอบได้ ในหลายกรณี คนที่เอาใจใส่น้อยมักจะแนะนำวิธีการที่ดีที่สุดสำหรับพวกเขา อย่างไรก็ตาม คนที่เอาใจใส่จะเข้าใจลำดับความสำคัญของอีกฝ่าย ลำดับความสำคัญแตกต่างกันไปในแต่ละบุคคล เช่น ต้องการนั่งและเคลื่อนไหวช้าๆ แม้ว่าจะต้องใช้เงิน ต้องการประหยัดเวลา หรืออยากไปโดยไม่ใช้เงินก็ตาม หากคุณไม่รังเกียจที่จะจ่ายเงินแต่ต้องการที่นั่ง สิ่งสำคัญคือต้องแนะนำวิธีจองที่นั่งและให้คำแนะนำที่เหมาะกับความต้องการของบุคคลนั้น สิ่งนี้จะเพิ่มโอกาสที่ลูกค้าของคุณจะต้องการซื้อผลิตภัณฑ์ของคุณอีกครั้ง คนไม่มีน้ำใจมักจะทำโดยไม่คิดและเกียจคร้าน จึงมักไม่คำนึงถึงความสะดวกของบุคคลอื่น ผู้คนมีช่วงเวลาที่ยากลำบากในการไว้วางใจผู้ที่ไม่รู้สึกใส่ใจ และมีแนวโน้มน้อยที่จะต้องการซื้อจากพวกเขา คนที่คำนึงถึงจะเข้าใจจุดยืนของอีกฝ่ายและตอบสนองตามนั้น โดยทั่วไปแล้ว คนที่ไม่มีความสามารถในการพิจารณาจะเป็นคนที่เอาแต่ใจ และละเลยที่จะคำนึงถึงจุดยืนของอีกฝ่าย ดังนั้นความสามารถในการให้ความเอาใจใส่อย่างดีเยี่ยม สามารถทำให้ผู้คนอยากพบคุณอีกครั้ง และสามารถสร้างความรู้สึกขอบคุณและอารมณ์ได้ เมื่อพบกับคนที่คุณรัก ให้ปิดเสียงหรือปิดสมาร์ทโฟนของคุณ ตัวอย่างเช่น สมมติว่าคุณมีการประชุมกับพันธมิตรทางธุรกิจที่สำคัญ ในเวลานั้นหากการแจ้งเตือนบนสมาร์ทโฟนของคุณดังขึ้น ในขณะที่คุณกำลังฟังสิ่งที่อีกฝ่ายพูด ถือเป็นการหยาบคายอย่างยิ่ง สิ่งสำคัญคือต้องปิดสมาร์ทโฟนของคุณ หรือตั้งค่าเป็นโหมดเงียบ แค่ใช้โหมดเงียบอย่างเดียวไม่พอเหรอ ใช่ แม้ว่าคุณจะตั้งค่าเป็นโหมดสั่น แต่หากการแจ้งเตือนของสมาร์ทโฟนของคุณดังขึ้นระหว่างการสนทนา มันจะรบกวนสมาธิของทั้งสองฝ่ายและทำลายบรรยากาศ อาจไม่เกิดขึ้นบ่อยนัก แต่บางครั้งเพื่อนของคุณจะส่งสแตมป์ไลน์ตลกๆให้คุณในช่วงเวลาสำคัญๆ ฉันเคยมีประสบการณ์นั้นมาอย่างแน่นอน แต่ปัญหาอยู่ที่มากกว่าเสียงสมาร์ทโฟนของคุณดังขึ้น มันคือความจริงที่ว่าคุณไม่ต้องการใช้เวลาอันมีค่าในช่วงเวลานั้น และนั่นจะสื่อสารมายังบุคคลอื่น นอกจากนี้หากคุณแกล้งทำเป็นเข้าห้องน้ำระหว่างรับประทานอาหารและแอบดูโทรศัพท์ของคุณ คนอื่นก็จะรู้ สิ่งนี้ไม่เพียงใช้กับการทำงานเท่านั้น แต่ยังรวมถึงชีวิตส่วนตัวด้วย และกล่าวขอบคุณผู้ที่มาสายด้วย ในการที่ทำให้คนคนนั้นอยากเจออีกครั้ง สิ่งสำคัญคือต้องตอบคนที่มาสาย คุณจะตอบสนองอย่างไรถ้ามีคนขอโทษที่มาสาย ในกรณีส่วนใหญ่ คำตอบจะเป็นไม่เป็นไร เรื่องนี้ไม่มีอะไรผิด แต่คนที่มาสายมักจะรู้สึกอึดอัดใจ หากอีกฝ่ายขอโทษและพูดว่าไม่เป็นไร พวกเขาอาจจะรู้สึกโล่งใจและรู้สึกเหมือนว่าได้รับการอภัยโทษแล้ว ผลก็คือ วนซ้ำเชิงลบของการมาสายอีกครั้ง ยังคงดำเนินต่อไป ทำให้มันน่าอึดอัดใจมากขึ้น จึงขอบคุณผู้ที่มาสาย นอกจากนี้หากคุณพูดว่า ขอบคุณที่สละเวลาจากตารางงานยุ่งๆของคุณเพื่อเร่งรีบมาขนาดนี้ อีกคนจะเข้าใจความพยายามของคุณและสร้างความรู้สึกไว้วางใจ ฉันเข้าใจแล้ว มันจะมีประโยชน์อย่างแน่นอนถ้ามีคนบอกฉันตอนที่ฉันมาสาย เป็นการน่ารังเกียจที่จะบ่นกับคนที่กำลังจะออกไปกลางงานปาร์ตี้โดยถามว่า คุณจะไปแล้วเหรอ สิ่งสำคัญคือ ต้องรู้สึกถึงความสำคัญของการเผชิญหน้า แม้ว่าคุณจะยุ่ง แต่การใช้เวลาแสดงความขอบคุณต่ออีกฝ่ายจะทิ้งความประทับใจที่ดี และทำให้พวกเขาอยากเจอคุณอีกครั้ง การเข้าใจถึงคุณค่าของการเผชิญหน้า คือสิ่งที่ทำให้ผู้คนอยากกลับมาพบกันอีกครั้ง การเผชิญหน้าเป็นโอกาสครั้งหนึ่งในชีวิต ครั้งหนึ่งในชีวิต หากคุณพลาดสิ่งนี้ คุณอาจไม่มีโอกาสได้พูดคุยกับบุคคลนั้นอีก สิ่งสำคัญคือต้องเข้าใจถึงความสำคัญของการเผชิญหน้า และทะนุถนอมแต่ละช่วงเวลา คนที่ไม่เห็นคุณค่าของการเผชิญหน้า อาจกลายเป็นคนเฉยเมย โดยคิดว่าจะได้พบกันอีกครั้ง และสุดท้ายจะไม่สามารถพบกันได้อีก ดังนั้นจึงเป็นเรื่องสำคัญที่จะต้องคิดว่าการพบกันครั้งแรกเป็นโอกาสครั้งหนึ่งในชีวิต และทุ่มเทอย่างเต็มที่ แทนที่จะลังเลหรือกังวล คุณควรใช้แนวทางเชิงรุกและดำเนินการโดยไม่ต้องกลัวว่าจะล้มเหลว คุณมีแนวโน้มที่จะได้รับความเข้าใจและความไว้วางใจจากคู่แข่งคุณมากขึ้น เมื่อมองย้อนกลับไปถึงการเผชิญหน้าในอดีตและรู้สึกเสียใจที่ไม่ได้เห็นคุณค่าของพวกเขา ตอนนี้ฉันจะมุ่งเน้นไปที่การใช้เวลาร่วมกับพวกเขา เข้าหาพวกเขาในเชิงรุก และตั้งเป้าหมายที่จะเป็นคนที่พวกเขาอยากพบอีกครั้ง เมื่อพบปะใครสักคนให้ปิดสมาร์ทโฟนของคุณ มุ่งความสนใจไปที่อีกฝ่าย และให้ความสำคัญกับการสื่อสารของพวกเขา ฉันจะจำบทเรียนนี้ไว้และทำงานอย่างหนักเพื่อให้คุณอยากเจอพวกเขาอีกครั้ง
ขอบคุณที่รับชมจนจบในครั้งนี้ หากคุณยังไม่ได้รับสมัครข้อมูลช่อง โปรดใช้โอกาสนี้ สมัครรับข้อมูลช่อง โปรดสนับสนุนแล้วด้วยการกดไลค์ แล้วพบกันในวิดีโอหน้า